สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเป็นใน part ของ Introduction และก็ตัวนี้จะโฟกัสไปที่ในเรื่องของ การ Programming นะครับการ Programming หรือว่าการ Coding เนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมเป็นสิ่งที่เรานะครับผม ใช้ในการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ให้มันทำตามที่เราสั่ง นะครับอันนั้นคือเป็นแค่ concept นะ concept ก็คือเราแค่เขียนอะไรก็ตามแต่เพื่อที่จะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำตามที่เราสั่ง ส่วนทักษะที่สิ่งที่เรียกว่า problem solving เนี่ยครับผมมันจะอยู่แยกกันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่ผมจะลงเข้าไปตรงนี้นะครับผมอยากจะ make it clear ก่อนเนาะ ก็มาใน part ของ programming นะครับผมก็ในตอนแรกนะครับผมอยากทิ้งที่ผมอยากจะให้รู้จักเลยก็คือมันมีเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เรียกว่า Turing Machine นะครับผมที่มาจากอลัน Turing นะครับผมเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ อันเนี้ยเป็นจริงๆแล้วมันเป็นแค่ตัวจำลองนะครับผมจริงๆแล้ว Turing Machine เนี่ยมันไม่ได้มี เครื่อง แบบที่ว่า ไม่ได้เครื่องแบบที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยครับผมได้เห็น เขามีแต่ตัวจำลองออกมานะครับผมโดยที่ว่า Turing Machine เนี่ยเป็นตัว concept ที่ เราเนี่ยครับผมจะมีตัวแถบตัวนี้นะครับผมที่จะป้อน input เป็น 0 1 แล้วก็ไอตัวเนี้ยครับผมจะมีหัวอ่านที่จะทำหน้าที่ในการเขียนกับอ่านนะครับในการเขียนกับอ่านแล้วก็ข้างในจะเก็บเป็นสิ่งที่เรียกว่า state นะครับผมก็ เมื่อไอตัวเนี้ยเวลาที่มันอ่านที่แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกอะครับผมมันก็จะแทนตัวที่เป็นตัวที่ว่าเมื่อมันถึง ตัว จะว่ายังไงดีนะช่องนี้แล้วในปัจจุบันเนี่ยตัวหัวอ่านมันอยู่ที่ state อะไรนะครับผมให้มันทำงาน ตาม state นั้นๆนะครับ ก็ไอตัวนี้เนาะเป็นเครื่องคำนวณอัจฉริยะนะครับผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ตัวนี้ได้ซึ่งผมจะเอาไว้ในสไลด์เนาะ อ่ะคราวนี้สิ่งที่ผม เอา Turing Machine ขึ้นมานะครับผมเพราะว่า มันเป็นตัวจุดเริ่มต้นของ computer science เลยก็ว่าได้นะครับผมที่ว่า เอ้ยเมื่อเรานะครับผมสามารถที่จะทำให้ตัว เครื่องจักรของเรานะครับผมสามารถที่จะ ทำงานได้ตามที่เราสั่งนะครับผมก็คือทำงานตามที่เราสั่งก็คือที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับผมที่มันจะมีตัวนี้เป็น Input แล้วก็มี State ที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ นะครับคราวนี้พอมันสามารถที่จะทำตามที่เราสั่งได้นะครับผมมันก็เลยก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นตัวที่ เราเนี่ยสามารถที่จะเขียนใดๆก็ตามนะครับผมให้เครื่องจักรของเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นะครับก็ในปัจจุบันก็จะมาเป็นในรูปแบบของการเขียนโค้ดนะครับผมที่ Developer หรือว่า Software Engineer ทำงานกันนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้ในสิ่งที่เรียกว่าบัตรเจาะรูเนาะซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้เอามาโชว์ในสไลด์นะครับผมเพราะมันจะเก่ามากเลย นะครับ ก็ คราวนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์เวลาที่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับผมมันก็จะใส่ไว้ที่ตัวดิสของเรานะครับ ที่อย่างที่ผมพูดในวิดีโอก่อนหน้านะครับผมที่เป็นเรื่องของ computer system นะครับ เรามีโปรแกรมเข้ามาแล้วก็จะถูกโหลดเข้ามาที่ตัว main memory หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเก็บสิ่งที่เรียกว่า instruction หรือว่าคำสั่งที่เราสามารถที่จะ โปรแกรมขึ้นมาได้ และมันก็จะไปสั่งกับในตัว device ที่เป็น CPU หรือว่าให้มันแบบติดต่อให้มันติดต่อกับตัวฮาร์ดแวร์อันอื่นๆ นะครับ ก็คอนเซปต์จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า ในยุคมันเริ่มปลดล็อกที่เราสามารถที่จะ สั่งอะไรก็ตามแต่เพื่อที่จะทำให้เครื่องจักรเราเนี่ยเขียนได้หรือว่าทำอะไรก็ได้ นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ผมก็เลยแปะ Alan Turing มานะครับ อีกอันนึงก็คือที่มันจะมาอยู่ใกล้เคียงกันเลยก็คือ ในระยะเวลาใกล้เคียงกันก็จะเป็นของAlonzo Church นะครับ Alonzo Church เนี่ยจะเป็น ในเรื่องเกี่ยวข้องกับ Lambda Calculus ที่เป็นต้นกำเนิดของ Functional Programming นะครับ ก็ไอ้ part เนี้ยเนี่ยผมจะไม่ได้ลงเยอะนะครับผมแต่ว่าจะเป็น part ที่ เป็นก่อกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า computation นะ โอเค คราวนี้อันนี้ก็ ตัดถัดไปนะครับผมไอในเบื้องลึกของเรานะครับผมในเบื้องลึกของเราเนี่ยไอตัวสิ่งที่เราสั่งนะครับผมโปรแกรมเมอร์เราในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงในสิ่งที่เรียกว่า binary หรือว่า assembly code อะไรแบบนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานในระดับ low level นะครับผมในระดับ low level หรือว่าคนที่เป็น compiler design หรือว่าที่เขาเนี่ยจะต้องทำการแบบติดต่อกับ device นะครับผมเขาก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับผมเพื่อที่จะสร้างตัวสิ่งที่เป็น high level มากขึ้นให้กับ ฝั่งของ developer หรือว่า engineer ใช้งานกัน หรือว่าแม้กระทั่ง วิชาชีพอื่น ๆ ที่ใช้งาน เกี่ยวข้องกับการติดต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ คราวนี้เนี่ยมันก็จะแบบ เนี่ยแหละเป็นภาษาแบบว่าที่เราอาจจะอ่านไม่ออกมันอาจจะยากเกินไปนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีตัวที่แบบเป็น high level สำหรับเรานะครับก็ไอตัวนี้เนี่ยตัวที่เป็นภาษา programming language นะครับผมในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ถูกออกแบบมาให้มีความ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่าภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นภาษามนุษย์นะครับผมเวลาที่เราอ่านโค้ด ที่ถูกเขียนในระดับของ high level นะครับผม high level ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นตัวที่เป็น C ซึ่ง C เนี่ยก็คือจะอยู่ในหมวดของ เป็นภาษาที่เป็นในหมวดของ low level เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า มันก็มีความเป็นภาษามนุษย์ มากขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีอันอื่นๆอีกจะไม่ว่าจะเป็นตัว Java ตัว Python ตัวอื่นๆที่มันจะมี เป็น programming ที่เป็น programming language ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะทำให้เราเนี่ย เขียนติดต่อกับ device หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือมันก็จะแบบว่าไอเนี้ยพื้นหลังพวกแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยครับผมก็ เป็นตัวที่เราเนี่ยพบเห็นกัน แล้วก็ใช้งานกันโดยทั่วไปนะครับผมก็จะมีที่มาจากไอทีมงาน Developer เนี่ยแหละครับผมเขียน ขึ้นมานะแต่ว่า ไอแต่ละแอปเนี่ยครับผมก็ผมอยากให้เข้าใจว่าไอในแอปนะครับผมเราเหมือนจะแบบการใช้งาน แค่บาง part นะครับผมแต่ว่าทีม Developer เขาเนี่ยจะเยอะมากๆเลยเนาะ คราวนี้เนี่ยไอ part ที่เป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์อันนั้นคือเป็นตัวที่ เราเนี่ยครับผมพบเห็นได้บ่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีคนที่แบบว่าทำงานใน part ของ low level ที่ผมบอกเอาไว้เนาะก็จะเป็นคนที่แบบว่าเขียนเพื่อที่จะเอามาใส่พวกชิปไอ้พวกนี้นะครับผมแบบว่าใส่ข้อมูลลงไปแล้วก็ให้มันทำงานให้มัน ให้ device ให้แบบว่าทำงานมันเป็นอะไรนะอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ก็ ให้มันทำงาน cooperation กันระหว่างตัวอะไหล่ต่างๆ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น developer ที่เป็นเชิงของแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ก็อาจจะไม่ได้ลงในระดับนี้นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะต้อง take a look ในที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องที่เกี่ยวข้องหน่อยนะครับ ก็อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวมือถือกล้องวงจรปิดหรือว่าที่ดูดฝุ่นนะครับผมก็ ที่เราเห็นเป็นในรูปแบบเนี้ยก็คือมันก็จะมีการเขียนโปรแกรมทุกอย่าง หมดเลยนะครับผมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบดู smart จังเลยอะไรแบบเนี้ย ก็จะพึ่งการเขียนโปรแกรมถ้าส่วนใหญ่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยพวกเครื่องจักรที่ อยู่ในโรงงาน นะครับผม อ่ะคราวนี้ วิธีการจริงๆแล้วก็คือว่าเราเนี่ยพยายามที่จะ ตอนที่เราทำงานเป็น developer นะครับผมหรือว่าเป็น software engineer นะครับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือพยายามที่จะ transform สิ่งที่เรียกว่าความต้องการของมนุษย์ให้มันสามารถให้ตัว อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมสามารถที่จะทำงานได้ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับผมก็คือเป็นการ transform สิ่งที่เป็นความต้องการเนี่ยให้ machine เข้าใจนะครับ ก็ คราวนี้เนี่ยพอ วิธีการทำงานของมันนะครับผมก็จะถูกแบ่งเป็น2แบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมอาจจะมีตัวอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นตัว JIT Just in Time Compiler หรือว่าตัวอื่นนะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเอามา โชว์ตรงนี้จะมีอยู่2ตัวเลยก็คือจะมี Interpreter กับตัว Compiler นะครับตัว Interpreter เนี่ยมันจะเป็นการที่เรานะครับผมเขียนโปรแกรมออกมาแล้วก็มันจะทำงานในแต่ละบรรทัดนะครับผมก็จะเป็นบรรทัดบน 1 2 3 4 5ไอตัวนี้บรรทัดนี้นะครับผมก็จะแบบไล่มาเรื่อยๆ เนาะไอตัวนี้ก็ทำผ่านตัวนี้ทำไม่ผ่านเพราะว่า มันรับมาแค่ ตัวเลขนะครับผมประมาณนี้ โอเค คราวนี้ต่อไปก็คือจะเป็น part ของสิ่งเรียกว่า compiler นะครับ ตัว compiler เนี่ยจะเป็นตัวที่เราอ่ะเขียนโค้ดขึ้นมา แล้วก็ไอ้ compiler นะครับผมจะเป็นตัวอ่านโค้ดทั้งหมดก่อนว่า โค้ดตัวเนี้ยของเราอะครับผมเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ syntax สมบูรณ์ไหมหรือว่ามีตัวไหนที่มันพังหรือเปล่านะครับผมก็ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเรียกกันว่า check exception แต่ว่าผมยังไม่ลงลึกตรงนี้นะครับผมให้เรารู้ว่า compiler เนี่ยมันจะต้องอ่านโค้ดของเราทั้งหมดก่อน เพื่อจะดูว่าเราเขียนถูกไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะ transform ไปเป็น something ที่ เราสามารถที่จะเอาไปรันได้กับตัวdevice นะครับ ในขณะที่ interpreter ก็คือไล่ทีละอันทีละอันทีละอันนะครับผมถ้าแตกก็คือแตกตรงนั้นแหละนะครับผม แล้วคราวนี้ algorithm คืออะไรนะครับผม algorithm เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะกระบวนการแก้ไขปัญหาที่มีรูปแบบที่แน่นอน เพื่อที่จะให้เราได้ผลลัพธ์ตามนั้นๆนะครับผม algorithm เนี่ยมันจะใช้งานจะเขาเรียกผมคิดว่ายังไงดีนะ ก็คือว่าเราจะเรียกว่า algorithm ได้ก็คือเมื่อเขา follow ตัวในแต่ละ instruction แล้ว result มันจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอ นะครับ คราวนี้อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของ algorithms เนาะก็โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่า เป็น developer ก็อาจจะต้องดีลกับสิ่งที่เป็นของเขาเรียกว่าอะไรนะ product development ก็อาจจะดีลกับสิ่งที่เป็น ปัญหาของ การแก้ไขปัญหาทางธุรกิจนะครับผมหรือว่า business logic หรือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกของนักวิจัยนะครับผมที่เป็น researcher ตัวนี้เขาอาจจะต้องคิดตัวการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะก็อาจจะบอกไว้ว่า อันนี้นะมันก็มีวิธีการ คิดแบบนี้ในโลกกว้างอยู่นะครับผมการเป็น developer หรือว่าการเป็น พนักงานออฟฟิศที่เขียนโค้ดได้นะครับผมก็จะมีวิธีกระบวนการคิดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ transform ตัว human ไปเป็น machine code ได้นะ คราวนี้คอนเซปต์ของวิธีการคิดนะครับผมที่เราใช้งานกันส่วนใหญ่ก็คือผมจะนำstructure theorem มาอธิบายนะครับผมตัวที่ว่าจริงๆแล้วไอ้สามตัวนี้นะครับผมเวลาให้เราเขียนโปรแกรมนะไอ้สามตัวนี้เนี่ย sequencing selection แล้วก็ iteration เนี่ยจะเป็นตัวที่ เราอ่ะใช้งานกันบ่อยแล้วก็เขียน โดยส่วนใหญ่แล้วคิดว่า แค่3รูปแบบนี้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาโปรแกรมได้หลากหลายแล้วนะครับผม sequencing เลยก็คือการทำงานจากบนลงล่างนะครับผมทำแต่ละ step แต่ละ step ลงมาเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งมันจบโปรแกรม ระดับถัดไปก็คือการ selection นะครับผมการตัดสินใจนะครับการตัดสินใจเนี่ยมันจะอ้างอิงมาจากตัวที่เป็นตรรกศาสตร์นะครับผมที่อยู่ในคณิตศาสตร์นะ ก็คือว่าเป็นจริงกับไม่จริง ถ้าจริงก็ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าถ้าไม่จริงก็ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมหรือว่าถ้าจริง ก็ทำแต่ถ้าไม่จริงก็ข้ามไปเลยไม่ต้องทำอะไรอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นวิธีการเลือกการตัดสินใจตาม condition ตามเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้น นะครับผม ให้ทำตามเงื่อนไขนั้นๆ ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า selection นะครับผมการตัดสินใจนะครับ อันต่อไปก็คือ iteration นะครับ iteration เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการทำซ้ำนะครับผมการแก้ไขปัญหาของเราเนี่ย บล็อกบล็อกหนึ่งนะครับผมให้เรามองเป็นปัญหานะครับ iteration ก็คือการทำซ้ำถ้าเกิดว่า มันยังไม่ถึงตัวเงื่อนไขที่เรากำหนดเอาไว้นะครับผม มันก็จะทำปัญหานั้นนะครับผมไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เงื่อนไขเนี่ยมัน qualify หรือว่ามันพอที่จะแบบ ไปที่step ถัดไปตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมก็อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า iteration นะครับผมทำงานตั้งแต่บนลงล่าง sequencing การตัดสินใจก็คือการ selection นะครับผมส่วนการ iteration ก็คือการทำซ้ำ นะครับผมแล้วก็ใน concept เนี้ยมันจะแตกต่างไอตัว ในแต่ละ ภาษา programming นะครับผมจะมีความแตกต่างกัน ในแต่ละอันเนี่ยอาจจะใช้งานแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนอะไรนะ อันนี้ก็คือเป็นเนี่ยผมใส่รูปมานะครับผมเป็นการบอกว่าเนี่ยครับ developer ก็ เนี่ยครับเป็นเราก็แบบนี้แหละนะครับ เป็นการ ฟัง requirement มา หรือว่าเป็นการดูแล้วเราเกิดอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คอมพิวเตอร์นะครับผมสามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมขนาดเล็ก ขนาดเล็กแบบมากๆ แต่ว่ามันสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของเราได้ ไอ้ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ เพียงพอต่อการที่จะเริ่มต้นเรียนรู้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครทำสามารถที่จะทำ Product ใหญ่ ๆ ได้ก็โอเค ก็ถือว่า เก่งมากๆนะครับผม คราวนี้ในโลกของ developer นะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า SDLC นะครับผม Software Development Life Cycle ก็ ผมคิดว่าจะยังไม่ลงลึกนะครับผมแต่ว่าอยากให้เข้าใจว่าเวลาที่เราจะสร้างซอฟต์แวร์โปรเจกต์หรือว่า Product หนึ่งขึ้นมานะครับผมเราก็ต้องเริ่มต้นในการวิเคราะห์กันก่อนนะครับวิเคราะห์แล้วก็ดีไซน์แล้วก็หลังจากนั้นก็สร้างมันขึ้นมานะครับผมแล้วคราวนี้พอเราสร้างเสร็จแล้วหรือว่าในระหว่างสร้างเนี่ยก็จะ มีการทดสอบนะครับก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าเป็น phase ของการทดสอบหรือว่าเป็น feedback loop อะไรแบบนี้นะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับว่ามัน process ที่เราทำงานในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไปทำการ deploy เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยใช้งานกันนะครับ แล้วพอใช้งานเสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องมีเรื่องของการแก้บั๊กหรือว่าเรื่องของการ ดู เวลามีปัญหาต่างๆครับผมเพื่อ support user เนาะก็จะเป็น part ของที่เป็น support and maintenance นะ ก็อันนี้แหละครับผมทั้ง flow ของมันก็คือกระบวนการ SDLC นะครับผมเก็บ requirement design implement แล้วก็ test deploy support ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ปัญหา <laughs> มาถึงตัวสไลด์นี้นะครับผมที่เป็นการบ้านนะครับผมก็ อยากจะให้เป็นช่วงที่ทำให้ทุกคนได้ research เนาะก็ อยากให้ทุกคนได้ทำนะครับผมก็จะคอมเมนต์มาก็ได้หรือว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติมในพวกนี้ก็ได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ก็ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ